ตื่นเต้นกับสิ่งที่ทำ ตอนนี้เตาทรงนอนผมแบบสะท้อนความร้อนนะครับ ได้คายแก๊สไปรอบนึงแล้วครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ผมปิดไลฟ์ไปแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ แต่มันมันกลับคายแก๊สมาอีกรอบมันก็เลยอ่ะ ไหนไหนไหนแล้วก็ขอให้ดูสดๆกันแล้วกันนะครับอ่าผมเผาตั้งแต่ช่วง น่าจะคือหกโมงเย็นห้าโมงหกโมงเย็นนี่แหละครับ เผาเสร็จแล้วก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเนื่องจากว่าผมใช้ฟืนแบบ ฟืนสดๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทรงตั้งนะครับ เป็นทรงนอนที่ผมคิดค้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง แล้วก็มาทดลองวันนี้เลยนะครับ เผาถ่านไม้สดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีไม้แห้งอยู่ไม่ไม่กี่กิ่ง ถ้าใครติดตามทางแฟนเพจผมจะเห็นนะครับ ว่าผมถ่ายทอดสดยาว ตอนที่ผมเรียงฟืน ย้ายเตาเข้ามานะครับ ตอนนี้คือมันคายแก๊ส ในช่วงสี่ชั่วโมงแรกนะครับ ช่วงสี่ชั่วโมงแรกเนี่ย จะไม่มีเปลวไฟโผล่ขึ้นมาล้นเลยปล่อง มันมีขึ้นมามันเล็กน้อยผมคิดว่ามันคายแก๊สแล้วก็เลยปล่อยมัน ทีนี้ พอประมาณสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงมันคายแก๊สออกมาแบบนี้โอ้โหผมตกใจมากเลยหุ้ยมันขึ้นมาขนาดนี้เหรอ นี่ครับ ไอ้ควันที่เห็นนะครับควันที่เห็นก็คือเป็นรอยรั่วนะครับ เป็นรอยรั่วของฝา ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ไม่เป็นไร ตรงนี้จุดนี้ถือว่าหรือเราผมเปลี่ยนถังเอาหรือไม่ก็หาหามาตรการในการล็อก ล็อกถังดีๆล็อกฝาให้ดีๆนะครับ อันนี้เกิดจากรอยรั่วของฝา ซึ่งมีไอมีแก๊สของมันหลุดออกมา น้ำส้มควันไม้ผมได้ประมาณห้าลิตรนะครับ นี่ผมปิดห้องน้ำส้มควันไม้แล้ว เนื่องจากว่า เอ่อมันปล่อยมาปุ๊บมีแก๊สออกมาจากห้องอ่าตัวนั้นนะครับ ผมก็เลยปล่อยปิด อ่ะมาดูแก๊ส นี่ อ่ะแก๊สดับไปแล้ว ควันที่เห็นคือควันจากไอน้ำไอไอ แก๊สที่มันรั่วจาก ฝานะครับ ตรงบริเวณปล่องไม่มีควันนะครับ ตอนนี้ไฟหยุดให้แล้วนะครับเหลือเหลือท่อนสุดท้าย เหลือเพียงแค่แก๊สที่มันเผาตัวมันเองที่มันไหลย้อนกลับมาตอนแรกมันดับไปแล้วนะครับ ผมก็เลยใส่ไฟไปทิ้งไว้ว่าจะกลับพอดีเห็นมันขึ้นมาอีกทีนึงก็เลยอ่ะ หยิบมาถ่ายให้เห็นสดๆเผื่อใครอยากดู บรรยากาศสดๆนี่คือความสำเร็จ อ่าขั้นหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ ถือว่าเป็นไปตามที่ผมคาดเอาไว้นะครับหนึ่งอยากเห็นการคายแก๊สที่มันพุ่งแบบนี้ก็ได้เห็น หลังจากที่รอคอยมาสี่ชั่วโมงนะครับประมาณสี่ชั่วโมงได้ผมก็คิดว่าเออ มันคงเป็นไม้สดแหละมันคงคายแก๊สแค่ ควันไอ้ไฟแค่พ้นปล่องมานิดเดียว ก็เลิกคิดไป พอกลับมาอีกรอบนึงโอ้โหมันพุ่งแบบนี้เลยครับ นี่คือการเผาไหม้ของแก๊สตัวมันเองนะครับมันมันคายแก๊สออกมาช่วงแรกๆที่สุมไฟอยู่เนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยควันดำเยอะพอสมควรเนื่องจากว่ามันเป็นฟืนสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเพราะไม้สดเนี่ยมันผ่านไอออกมามันไล่ความชื้นออกมาจาก ท่อก๊าซท่อแก๊สนะครับแล้วมันมีความชื้นสะสมมากับแก๊สด้วยเนี่ยมันมาเผาไหม้ห้องเชื้อเพลิงมันก็เลยเกิดควันดำเพราะงั้นใครที่จะเผาถ่านนะครับผมบอกไว้เลยว่าให้เผาไม้แห้งเท่านั้นท่านในกรณีแบบนี้นะครับถังแบบนี้ท่านจะไม่เจอปัญหาเรื่องควันเลย ส่วนควันที่เห็นโปรยๆมาเนี่ยเป็นควันที่ออกจากรอยรั่วของฝาถังเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในการล็อกฝาถังผมไม่ได้ใช้ถังแบบฝาล็อก ผมใช้กรีดเอากรีดแล้วก็เคาะเคาะเข้าไปเอานะครับ แล้วก็เสริมใยแก้ว เสริมเซรามิกไฟเบอร์ หัวท้าย ตอนนี้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ โดยที่เราถังทรงนอนเนี่ยมันจะมีแบบเปลือยเพื่อให้คนเอาทรายมากลบข้าง แต่ว่าตัวนี้ผมทำเป็น full option เลยก็คือ ใช้ เซรามิกไฟเบอร์หุ้มนะครับ รอบทิศทางทั้งท้ายทั้งฝาถังข้างในนะถังอบด้วย ตอนนี้แก๊สดับไปแล้ว อืม ทีนี้ผมปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลย อ่ามีขึ้นมาบ้าง ผมจะปล่อยแล้ว แล้วเช้าจะมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมได้ถ่ายคลิปไว้บ้างแล้วล่ะ ตอนที่มันแก๊สพุ่งขึ้นมา เสียดาย ถ้าฝาแน่นนะครับผมจะไม่เห็นควันมารบกวนแบบนี้เลย อันนี้คือข้อไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะครับ เป็นจุด อของแต่ละถัง นะถ้าเรามีฝาล็อก หรือทำระบบล็อกดีๆเนี่ยนะครับควันแบบนี้จะไม่เห็น จะเห็นแค่ไฟ <laughs> ท่านจะเห็นแค่ไฟแบบนี้ โผล่เวลามันคายแก๊สนะครับ สวยมาก ตอนที่มันคายแก๊สช่วงครึ่งชั่วโมงที่มันคายออกมาตอนนั้นนะโอ้โหไฟนี่ พุ่งและเสียงฟอฟอข้างล่าง เสียงแก๊สมันคายออกมานะครับ ผมได้ต่อท่อ ออกมาผ่านน้ำแบบเดี่ยวนะครับ แบบเดี่ยว เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง <coughs> โอ้โห ผมต่อท่อออกมาด้านบนนะครับ แล้วผ่านน้ำทำเป็นท่อท่อนเดียว แต่ว่ามาทำห้องพักห้องหนึ่ง นะครับ ปล่อยปลายท่อออกมา แล้วเปิดห้องว่างนะครับ แล้วก็เอาท่อตัวหนึ่งสวมเข้าไป แล้วก็เอาปล่องปลายรับ รับอ่าแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมคายแก๊สก่อน โอ้โห น้ำส้มครับ โอ้โห น้ำส้มควันไม้ผมดูดิ ได้ประมาณห้าลิตรแล้วนะครับ ยังไหลต่อเนื่องนะผมผม เสียดายแก๊สมัน อยากให้แก๊สมันเข้าไปเผาไหม้ในห้องเชื้อเพลิงให้มันเยอะที่สุด เพราะว่าผม ดันมาเจาะข้างครับ ผมไม่ได้เจาะข้างล่าง ถ้าเจาะข้างล่างเนี่ยควันมันจะไม่ออกมาแบบนี้ มันจะมีแค่สารทากับน้ำส้มควันไม้ออกมานะครับ นี่ออกมาได้ประมาณห้าลิตร ห้าหกลิตรแล้วมั้งเนี่ย การที่เราเผาเพื่อน้ำส้มควันไม้ควรจะเผาไม้สดอย่างนี้แหละ อ่าเอาไว้ให้คนมาดูย้อนหลังเอาเนาะ เผื่อจะเห็นบรรยากาศสดๆในการคายแก๊สของ ถังนะครับ มาดูปล่องกัน โอ้โห โอเค ไฟมันดับ อ๋อโอเค เดี๋ยวให้คนมาดูย้อนหลังเอาเนาะโอเคนะครับ